ว่าจะถามเรื่องกรุงเทพใต้เป็นยังไงนะพี่ว่าเล่าอีกสักรอบหน่อยให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เล่าหรือยัง
กรุงเทพใต้คืออะไร
อ่าอัยการกรุงเทพใต้เห็นไหม
อ๋อวันที่สิบเก้าหรอ
เออยี่สิบเก้าใช่ปะ
วันที่สิบเก้าคือคดีของพี่หนุ่มกับพี่ที่สน.ทองหล่อที่พวกพี่แจ้งความเขา
อืมแจ้งไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
อ่าส่งอัยการ ส่งอัยการวันที่สิบเก้า
ไม่หมายถึงว่าพี่แจ้งหลังจากออกจากไอ้ทองหล่อประมาณวันที่เท่าไหร่จะได้ไล่วันเดือนหน่อยว่า
เอ่อตอนนั้นที่อยู่ทองหล่อใช่ไหมหลังจากทองหล่อประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าพี่ก็จำไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าพี่พี่ตุ๋ยเป็นคนดำเนินการให้ทั้งหมดที่ว่าเขากล่าวหาพี่กับพี่หนุ่มว่าทารุณกรรมลูกเขา
อืม
หลังจากนั้นไม่กี่ไม่กี่วันน่ะสัปดาห์หนึ่งน่าจะได้เราก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเขากลับเลย
อ๋อ
อ่าแล้วก็เขาก็เพิ่งไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็สิบเก้ากันยานี้ค่ะทางตำรวจสน.ทองหล่อส่งฟ้องไปที่อัยการ นะแต่ว่าอัยการจะเห็นชอบส่งศาลไหมก็ต้องอีกเรื่องนึง อ่าแต่ทางตำรวจดูแล้วว่ามีมูลหรืออะไรก็คือตำรวจเขาก็มีหน้าที่ส่งไปแหละแต่ทุกอย่างก็อยู่ที่ที่อัยการอีกทีนึง อืม เขาก็เลยเลื่อนนัดจากปอทสิบเอ็ดกันยามาเป็นสิบเก้าเออมาเป็นยี่สิบไงเพราะเขาต้องมา
อ๋อ ยี่สิบเออยี่สิบ
อัยการวันที่สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบเขาก็เลยมาปอท
อืม
ยี่สิบตอนนี้อยู่หรือเปล่า
ผมก็ว่าจะไปรอตั้งแต่วันที่สิบแปดล่ะ
ไปกินกาแฟเนาะเราไปกินกาแฟรอนะ
เดี๋ยวไปร้องแต่วันที่สิบแปดเพราะว่า
เออ
ผมก็ประเมินไว้แล้วเนี่ยที่เขาเลื่อนเพราะว่าสิบเอ็ดเนี่ยผมผมผมไอ้วิเคราะห์ไว้ไว้ไว้ประมาณสักสองสามอย่างสองสามเรื่องก็คือ
อ่า
สิบเอ็ดเนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะเตรียมตัวเตรียมหลักฐานนะพี่ว่าเพื่อที่จะไปยื่นแย้งอ่ะที่ปอทใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าเข้าไปสิบเอ็ดมันอาจจะเร็วไปอาจจะเตรียมไม่ทันเอกสารมันเยอะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอเลื่อนไปแล้วก็พอเลื่อนไปเนี่ยมันก็ไปตรงกับวันที่สิบเก้าด้วยที่เขาจะไปสำนักอัยการเนาะอ่ะยี่สิบยี่สิบสองก็เชื่อมจิตอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอาจจะเอาให้มันอยู่ใกล้ๆกันอะไรวันที่อะเนาะ
อ่า อ่า อืม ใช่ใช่ใช่
เป็นทีเดียว
แต่ยี่สิบสองเนี่ยรู้สถานที่ยัง
แล้วก็ ยังเลยพี่รู้แล้วเหรอ
ยัง
เอานึกว่ารู้แล้วถ้ารู้แล้วหลังไมค์นะถ้ารู้แล้วหลังไมค์เลยนะจะไป
ยัง เอ้าพวกเขาทำไมกลัวกันล่ะเขาจะกลัวทำไมอ่ะในเมื่อเขาอยากจะเผยแพร่ธรรมะของเขาเขาจะกลัวทำไมแล้วเมื่อวานมาข่มพี่ว่าจะไปสามคันรถบัสโอก็บอกมาเลยว่าไปที่ไหน เออเขาไม่กล้าบอกไง
อืม อืม
อืม
แต่ แต่ล่าสุดที่ผมเล่า เอฟ ซี ฟังนะวิเคราะห์กันไว้หน้านี้พี่ว่านะ
อืม
รู้สึกว่าเขาจะเอาพระไปสอนหรือเปล่าทีเนี้ยเพราะว่าศาลห้ามเด็กใช่ไหมล่ะเขากำลังอาจจะหาแบบคนที่แบบมาสอนธรรมะในวันที่ยี่สิบสอง
ก็ถ้าเอาแต่เอาเด็กไปด้วยอะเหรอ
ล่าสุดที่มันมีมันมีพระ นะ
เอาพระมาสอนแต่ก็ยังมีเด็กไปด้วยอะนะ
ไม่รู้แหละว่าเขาจะเอาเด็กไปหรือเปล่าเราก็ยังพูดไม่ได้เราไม่รู้
ก็ก็ก็ว่าก็ก็รอดูก็รอดูแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำทุกวันนี้ก็ละเมิดอำนาจศาลอยู่แล้วทุกๆวันเลย
แต่
แต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าตอนนี้ ทางเอ่อทางพมเขาจะดำเนินการยังไงต่อ
ม
อืมพอดูแล้วพ่อแม่ก็ยังมึนอยู่แล้วก็เห็นว่าวันที่ยี่สิบที่จะไปปอทเนี่ยญาติธรรมจะไปเยอะ
อืม
เห็นว่าอย่างนั้นนะเขาท้าพี่ด้วยอุ้ยรีบมาเลยค่ะ
อ๋อ เขาจะไปสามคันรถบัสเหรอเขาว่า
จริง เออรีบมาเลยพี่ต่อให้เลยสิคะรถบัสอ่ะ
โอ้เป็นห้าเลย อืมร้อยกว่าเลยเหรอถ้าสามคันรถบัสเนาะ
อืม อุ้ย เอ้ยถ้าในกรุงเทพอ่ะเขาจะเกณฑ์คนมาเยอะอยู่ อืม
อ่า
เขาจะเกณฑ์คนมาเยอะอยู่
แล้ว ของเราเหรอจะมีเท่าไหร่เนี่ย
โอ้พี่ไม่สนใจจำนวน พี่ไม่เน้นปริมาณพี่เน้นประสิทธิภาพ
เออ
<laughs> พี่ไม่เน้นพี่ไม่เน้นปริมาณพี่เน้นประสิทธิภาพ
เออเน้นคุณภาพเนาะ
รวมพลได้ไม่ยากแป๊บเดียวเท่านั้นดูจากทองหล่อ เป็นตัวอย่าง อ่าเพราะคุณเองก็ยังไม่ได้มีความไม่ได้มีท่าทีจะสำนึกจะหยุดการกระทำของคุณเลยคุณยังมึนคุณยังแบบดื้อด้าน วางที่ชาร์จให้หน่อย คุณยังมึนคุณยังดื้อด้านอยู่
เอ้าแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่วุ่นวายเหมือนกับทองหล่อเลย
ไม่รู้
ถ้าไปกันเยอะนะ
แต่ปอทก็มีทางเข้าออกทางเดียวนะ
เออใช่ใช่ปอททางออกทางเดียวแต่แต่คิดว่า
เราไปบ่อย เออ
บริหารจัดการของปอทน่าจะน่าจะน่าจะเข้มกว่าทองหล่อไหมพี่ว่าว่ายังไง
ก็พี่คิดว่าเขาก็น่าจะเตรียมการไว้แหละเขาก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้ให้กับทุกฝ่ายเนาะคือเราอ่ะไม่พี่ไม่ได้จะไปหาเรื่องอะไรนะพี่แค่อยากไปดูเฉยๆอ่าพี่แค่อยากไปดูเฉยๆว่าเขาจะมา
อืม อืม
แบบไหนแล้วก็ ซึ่งเขาก็ท้าทาย พุทธศาสนิกชนอย่างพวกเรามาโดยตลอด นะคะเออแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะแจ้งความกับพวกเราด้วยนะและเจ้าหน้าที่ที่แจ้งความเขาที่ปอทเนี่ยทั้งพมทั้งสำนักพุทธเนี่ยเขาจะแจ้งความกลับ พี่ก็จะไปรอที่นั่นเลยไง
วันนั้นเลย หมอเขาจะแจ้งวันนั้นเลย
ก็เห็นว่านะก็รอดูไงว่าอาจจะแจ้งเรื่องอะไรแจ้งมาเลย
อืม แล้วแล้วแล้วรอบนี้เนี่ยพี่จะไปตะโกนด่าก็เหมือนทองหล่อไหมเนี่ย
ถ้าพี่ไม่ถูกด่าก่อนพี่ก็ไม่ด่าค่ะพี่ไม่ได้ด่านะเว้ยตอนนั้นพี่ไม่ได้ด่าอะไรนะ
อ๋อ โอเค ไม่ ไม่ได้ด่า เอาหมายถึงไม่ได้ด่าแล้วเป็นอะไรสั่งสอนเขาเหรอ
พี่แค่เสียงดังพี่เป็นผู้หญิงเสียงดัง
โอ้เสียงดังเฉย
คืออย่ามาใช้สิทธิพิเศษอะไรอีก ที่ปอทก็เหมือนกันอย่ามาใช้สิทธิพิเศษอะไรอีก เออแล้วก็เรื่องนี้เขาแจ้งความพ่อแม่ไม่ได้แจ้งความเด็กฉะนั้นอย่าเอาลูกมาเป็นกำแพงให้ตัวเองอีก ถูกไหมครั้งที่แล้วอ่ะคุณจะเอาลูกกันเดินออกหน้าก่อนตำรวจไม่ยอมตำรวจไม่ให้หรอเฮ้ยคุณจะเอาเด็กไปเป็นกำแพงแบบนั้นไม่ได้
ๆอืม อืม
คือทุเรศเที่ยวนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
อ่าอย่าเอาลูกมาบังหน้าตามจริงเนี่ยเขาแจ้งความพ่อแม่เนี่ยคุณไม่ควรจะเอาลูกไปปอทด้วยซ้ำค่ะ คุณควรจะให้เด็กอยู่โรงแรมกับใครก็ได้พี่เลี้ยงหรือญาติธรรมของคุณน่ะคุณไม่ควรจะเอาเด็กมาเลยวางที่ชาร์จมาให้หน่อย
พี่คิดว่าไปไหมอ่ะ
มันเอา
เด็กเชื่อมจิตจะไปไหม
น่าจะเอาไปน่าจะเอาไปเพราะว่า
เอาไปเป็นกำแพงเหมือนเดิมอย่างนี้เหรอ
เอาไปเป็นกำแพงคือนางคิดว่าวันนั้นที่ทองหล่อเนี่ยนางคิดว่าเอาเด็กบังหน้าเนี่ยนักข่าวจะไม่ถ่ายเพราะมีพรบคุ้มครองเด็กแต่สื่อมวลชนเขาถ่ายได้แต่เขาไม่เขาเบลอไงเขาไม่ได้เขาไม่ได้เห็นหน้าตำรวจก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้ นางก็เลยทนวยก็เลยเดินออกมาก่อนไง ขึ้นรถก่อนเลยทนวยอ่ะเออ แบบขึ้นรถเลย แต่อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยก็คือที่ที่ปอทเนี่ย พี่มองว่าเขาแจ้งความพ่อแม่ ก็คือถามว่าเด็กมีคนดูแลให้ได้ไหมญาติธรรมคุณเยอะแยะคุณมากรุงเทพคุณก็นอนโรงแรมงั้นคุณก็ให้ ให้เอ่อ
นอนโรงแรมรอ
นารูสวงสวรรค์อะไรเขาก็ดูแลลูกขึ้นไปอยู่ในโรงแรมไม่ต้องเอามาที่ปอท คุณไม่ควรจะให้ลูกมาอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นเป็นเหมือนตอนทองหล่ออีกเชื่อว่า ต่อให้พี่ไม่ไปพี่เชื่อว่าคนอื่นก็ไปตอนนี้ จริงๆซึ่งมันเป็น มันโอเคเหรอที่ต้องให้ลูกไปเจอนักข่าวเป็นกองทัพนักข่าวประชาชนที่เขาไม่พอใจพวกคุณออกไปกลด่าคุณอย่างเงี้ย มันโอเคเหรอแค่วันสอนอทองหล่อเราก็เห็นอาการของเด็กแล้วว่าเขาตื่นตระหนกขนาดไหน
ครับ
คุณยังไม่ยอมรับความเป็นจริงอีกคุณยังเถียงข้างๆครูๆว่า
เออ
ลูกคุณไม่ได้อะไรเลยลูกนักข่าวไปถามเด็กๆบอกเด็กกลัว แต่พ่อแม่พูดอีกอย่างหนึ่งนี่ไง อุปโลกอุปโลกหมดว่าคือพยายามที่จะให้ลูกกับเป็นเหมือนที่ตัวเองคิดไว้หมดเลยทั้งที่เด็กเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเป็นอย่างที่แม่ให้เป็นซะด้วยซ้ำไปพี่มองอย่างนั้นนะ
อืมครับ
อืม
แต่แต่ว่าผมว่ามันไม่มีคนดูแลเด็กให้เขานี่แหละเพราะว่าอะไรแอดมินคนสนิทก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยยังมีแอดมินอีกตั้งหลายตัวโอ้ยตั้งหลายคน
อุ้ย แรงใจเย็น
แอดมินมีตั้งกี่กี่คนนะหกสิบไม่ใช่หรอตอนนี้โดนแจ้งแค่แปดนะอีกตั้งหลายคนยังอยู่ดูแลได้ เออ
เออ
อ๋อพี่ถึงบอกว่าจะเอาคนมาเป็นร้อยสองร้อยน่ะคุณคิดว่าคนไทยพุทธเขากลัวเหรอคุณคิดว่าตำรวจเขาเกรงเหรอ คุณคิดว่าทีมอเวนเจอร์เขากลัวคุณเหรอ ปริมาณคนไม่ได้บอกว่าพวกคุณจะมีประสิทธิภาพนะคะ เออ ก็ไม่แน่วันนั้น วันนั้น ไม่รู้สิจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าบอกไม่ได้เหมือนกัน อืม
นะอย่าบอกนะว่าจะไพ้ไข่เน่าไม่เอานะกลัว
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ใช้เราไม่เราไม่คิดจะใช้วิธีการแบบนั้นอยู่แล้วจอนนี่พี่ไม่เคยจะใช้วิธีการที่ใช้ความรุนแรงนะคนแบบนี้
เออเข้าใจ
ไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าเรากำลังจะทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ย สิ่งที่คุณทำเนี่ย คือคนไทยเขาไม่ได้ต้องการให้พวกคุณทำแบบนี้ เออแต่ว่าก็อย่างว่าทำมากี่ครั้งแล้วแม่งก็มึนก็ยังเหมือนเดิม แต่บางคนเขาอยากจะไปดูหน้าแม่ไง
อืม
ไปดูหน้าแม่วันนั้นแม่จะมีอาการอะไรไหม ที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ปอท อืม